ถ้าเกิดเขาเป็นโรคไฟทอปธอราลงแล้วเนี่ย เป็นปีนะกว่าเขาจะหายใช้เวลานะคะ เขาหายค่ะ แสนจะดีใจมาก สวัสดีค่ะ ชื่อสมใจแซ่ลิ่มนะคะ ชื่อสวนสมใจบ้านสวนชมดาวค่ะ ที่นี่เราจะปลูกทุเรียนเป็นหลักนะคะ แล้วก็ปลูกกาแฟเป็นสายพันธุ์โรบัสต้า แล้วก็มีปลูกต้นโกโก้ที่เอามาทำช็อกโกแลตอะค่ะ แล้วก็ปลูกผลไม้อื่นๆ จะมีเงาะทั่วไปเลยค่ะ ก็รวมๆกัน ตอนนี้เป็นทุเรียนค่ะ ตอนนี้เขาไม่สบายอยู่ เขาเป็นโรคไฟทอปธอราลงค่ะ ก็ ตอนนี้กำลังรักษาอยู่ ค่ะ โดยเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จากใบทองหลาง ควบคู่กับ บี สิบหก ค่ะ ควบคู่กัน ตอนนี้เรากำลังรักษาอยู่ แล้วก็มีพวก ด้วงหนวดยาวอะค่ะ เจาะลำต้นเหมือนกันค่ะ คู่กันเลย ป่วยเหมือนกันค่ะ เดิมทีต้นฝั่งนี้ก็เป็นค่ะ แปลงนี้เป็นทั้งแปลงเลย ค่ะ แต่ต้นอื่นน่ะหายแล้ว ต้นนี้กำลังรักษาเขาน่าจะเป็นหนักกว่าเพื่อน ค่ะ แล้วก็เราปลูกในลักษณะที่เขาค่อนข้างที่จะต่ำไม่ได้ยกโคก มันก็เลยเป็นปัญหา ทุเรียนน่ะ ควรที่จะยกโคกในการปลูก แล้วก็จะไม่ค่อยเป็นโรคค่ะ มาดูต้นนี้ ต้นนี้กำลังหายค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นเหมือนกันค่ะ เป็นไฟทอปเทอร่าลงเหมือนกันค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ดีขึ้นแล้ว ต้นนี้เดิมทีจะเป็นลักษณะเหมือนต้นนั้นเลย เป็นเหมือนกันเลยค่ะ แต่ตอนนี้เขาหายแล้ว ต้นนี้ใบจะค่อนข้างดก แล้วก็ดำ แล้วก็ใหญ่ ค่อนข้างจะใหญ่ค่ะ ต้นนี้ ตอนนี้เรายังไม่ตัดแต่งกิ่งเขานะคะ จนกว่าให้เขาหายดีก่อน ให้เขาหายดีๆก่อน แล้วเราค่อยมาตัดแต่งกิ่ง แต่ปีนี้จะไวลูกค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นหมดเลยค่ะ เป็นหมดทุกต้นเลย เราเอาทองหลางมา มาช่วย ในการดูแลมาปลูกทองหลางที่หลังแล้ว ตัวนี้ก็ใช้ บี สิบหก แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลาง แล้วก็น้ำ น้ำปลาหมักเนาะ เพราะช่วยบำรุงต้นบำรุงใบเข้าไปด้วย บี สิบหก เราก็หมักกับใบทองหลางค่ะ โดยใช้ปลายช้อนเนาะ ใส่ในขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร ค่ะ แล้วก็หมักไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มาใช้ร่วมกับปลาหมักที่เราหมักเอง แล้วก็ใช้ร่วมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลางค่ะ ในส่วนของใบทองหลาง เราก็เอาใบมาใส่ประมาณ ยี่สิบห้ากรัมค่ะ แล้วก็หมักร่วมกับตัว บี สิบหก โดยใช้แค่ปลายช้อนค่ะ ตอนที่เรานำมาใช้เนี่ย เราก็หนึ่งบัวรดน้ำเนาะ เราก็ ประมาณ เราใส่ประมาณหนึ่งลิตรอะค่ะ เพราะว่ามันต้องอัตราเข้มข้นถ้าเป็นต้นนี้ ถ้าเป็นต้นอื่นเนี่ยเราใช้แค่ สามสิบ ซีซี ถึง ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แต่ต้นนี้เราต้องใช้อัตราที่ค่อนข้างเข้มข้นนิดนึง ถ้าเกิดเขาหายแล้วเนี่ยเดือนละครั้ง แต่ตอนที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเจ็ดวันครั้งค่ะ ประมาณเจ็ดวันครั้งค่ะ ตัวนี้ใช้แค่แค่ดินทองหลางอยู่ในระหว่างทดลองอยู่ค่ะว่าเราแค่ใช้ดินทองหลางที่มีจุลินทรีย์เป็นล้านๆตัวเนี่ย
อืม
ออกมาเขาจะเป็นยังไง
แล้วเจอโรคอะไรไหมครับ
ไม่เป็นโรคอะไรเลยค่ะ
อืม
เพียงแต่อาจจะมีหนอนมากินใบบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ
อืม
แล้วก็ต้นเขาก็ไม่สลดเลย เป็นต้นคู่ด้วยนะคะ ต้นนี้เป็นต้นคู่ แล้วกิ่งก็ไม่แต่งด้วยนะ
อืม
ใบเยอะ อ่า ปีที่ผ่านมาได้ผลผลิตหกต้น
หกต้นใช่ไหม
แต่ปีนี้จะทำสามสิบต้นค่ะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันพร้อมต้นเขาพร้อมแล้วที่จะทำสามสิบต้นปีนี้
แล้ว แล้วเจอปัญหาเรื่องกระรอกไหมคะพี่?
ไม่มีปัญหาเรื่องกระรอกเลย เนื่องจากว่าเราปลูก แรกๆเราก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
ว่าเราปลูกกาแฟไปด้วยกันในแปลงค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าเราไม่เจอกระรอกเลยสักตัวเลย
อืม
ค่ะ น่าจะพิสูจน์ได้ว่า เอ่อ เรามีกาแฟอยู่ กาแฟมันมีคาเฟอีน
ครับ
สูง
ครับ
กระรอกอาจจะไม่ได้เฉี่ยวมาเลย
ครับครับ
ค่ะ ความโชคดีของเราที่เราไม่ต้องไล่เขา
เห็น ครับ
ด้วยการทำร้ายเขาเนาะ
อาใช่ๆ
เราใช้ต้นไม้ในการไล่เขา
อ๋อ เป็นเป็น
ค่ะ ใช้ต้นกาแฟเป็นการไล่เขา
นับว่าเป็นความบังเอิญเนาะที่ค้นพบ
บังเอิญค่ะ บังเอิญ
เป็นความบังเอิญที่ค้นพบสูตรนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ เผื่อ เผื่อเกษตรกรคนอื่นเขา อ่า อยากจะทดลอง อะไรเงี้ย
ใช่
อ่า ลองปลูกกาแฟไว้ใต้ต้น
ค่ะ ต้นนี้เดิมเนี่ย โอ้โห ใบร่วงทั้งต้นเลย ใจหายวาบเลย ใบไม่เหลือเลยนะคะ พอเราใช้ บี สิบหก คู่กับน้ำหมักปลา คู่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปนะคะ เราก็ใส่สลับ ใช้สลับน้ำหมักมังคุดเนาะ เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าเขาเป็นเชื้อราด้วยไหม เราไม่รู้ว่าเขาเป็นเชื้อราด้วยหรือเปล่า เราก็เลยหมักคู่ไปกับ ใช้คู่ไปกับน้ำหมักมังคุดค่ะ ที่เราผลิตเอง ที่เราทำเองเนาะ น้ำหมักปลาเราก็ไม่ต่ำกว่าสามปีขึ้นไปที่เราเอามาใช้ เขาหายขาดแสนจะดีใจมาก แล้วก็ใบเขาก็ใหญ่ด้วยในการที่เรา เป็นปีนะกว่าเขาจะหาย ใช้เวลานะคะ ถ้าเกิดเขาเป็นโรคไฟทอปธอราลงแล้วเนี่ย บางต้นต้นนี้สองปีแล้วนะคะ มันใช้เวลานิดนึง เพราะเราไม่ได้ใช้เคมีเลย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป คือเราไม่ได้รีบร้อน เพราะหนึ่งเราห่วงสุขภาพเราด้วยค่ะ แล้วก็ต้นไม้ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เคมีไปอ่ะ ต้นไม้เขาจะแข็งแรง เขาจะรักษาตัวเองไปในตัว แล้วก็จะเป็นแมลง แมลงที่อยู่ในแปลงเนาะ ที่เป็นพวกห้ำ ห้ำ ตัวห้ำตัวเบียนเนาะ เขาจะช่วยเราไปด้วย แมลงเต่าทอง แมลงเต่าทองเนี่ยเขาจะกินเพี้ยนะ ถึงขั้นที่แบบไปจับมาใส่ไว้ในต้นเลยนะคะ เจอตรงไหนเราจับมาใส่ไว้ในต้นเลยนะ ต้นไหนที่เป็นเพี้ยนะ เราจับแมลงเต่าทองมาใส่ไว้ใต้โคนต้นเลย ค่ะ เราจะรักษาลักษณะใช้ระบบนิเวศ ในการรักษาค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่เป็นเกษตรกรที่ ปลูกทุเรียนด้วยกันนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือ หนึ่ง คุณต้องเชื่อใจและมั่นใจในเรื่องของจุลินทรีย์ก่อน มันคุ้มค่าค่ะ หนึ่ง สุขภาพเราด้วยเนาะ สุขภาพเราจะปลอดภัยจากสารเคมี และไม่ มันไม่เป็นการสิ้นเปลืองอะ่ะ มันใช้นิดเดียวแต่เกิดผล เรามั่นใจในเรื่องของจุลินทรีย์อยู่แล้ว โดยพื้นฐาน ในแปลงเราพยายามรักษาความชื้นในดินเพื่อเราเลี้ยงจุลินทรีย์ในดิน เราปลูกทองหลางควบคู่กันไปอะค่ะ แล้วใบทองหลางมาสับๆใส่ใต้โคนอะไรแบบนี้ค่ะ คือเราเรามีความเชื่อมั่นและมีความศรัทธาในเรื่องของจุลินทรีย์อยู่แล้วค่ะ ต้นทุนในการทำเกษตรอินทรีย์นะถามว่าศูนย์บาทก็ว่าได้ แต่เราใช้ความขยัน แต่เราใช้แรงนะคะ เราต้องขยันนิดนึงอะแต่ถ้าเกิดว่า เราไปมองว่าถ้าทำอินทรีย์ไม่ทำอะไรเลย คงเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครเชื่อหรอกค่ะ ดังนั้นเราใช้ความขยัน แต่เราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อ ในเรื่องของเขาเรียกอะไรนะ พวกจุลินทรีย์หรือปุ๋ยมาใช้เราผลิตเองได้ ต้นทุนศูนย์บาทค่ะ